สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการย่อภาพนะครับ เมื่อเร็วๆนี้มีคน message มาถามผมนะครับว่า เวลาลงภาพลงไปใน Facebook หรือว่า ส่งภาพจากมือถือเข้าไปใน ไลน์ นะครับ ก็ค้นพบว่าภาพเนี่ยคุณภาพมันหายไปนะครับ ก็อาจจะเป็นได้ว่า Facebook เนี่ยมันจะย่อภาพให้เรานะครับ ทีนี้เพื่อความปลอดภัยใน ในการใช้งานเนี่ยเราก็ควรจะย่อเองก่อนเลยได้ก็จะดีนะครับทีนี้แล้วเราจะย่อยังไงล่ะ โปรแกรม พื้นฐานที่มีอยู่ในเครื่องมือถือ Android นะครับ โดยมากเนี่ยก็ จะไม่มีความสามารถพอที่จะย่อได้ละเอียดได้มากมายเท่าไหร่นักนะครับ ผมก็เลยอยากแนะนำแอปตัวนี้นะครับ ชื่อแอปว่า ไม่รู้มันอ่านว่าไง PIXLR หรือเปล่า หรือว่าเนี่ยครับ P I X L R นะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถใช้ได้ทั้ง ระบบ Android ด้วย แล้วก็ iOS ก็มีให้ใช้งานเหมือนกันนะครับ ก็โหลดฟรีนะครับ แต่ว่าสามารถใช้งานได้หลายอย่าง การใช้งานคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ พอโหลดมาอะไรเรียบร้อยปุ๊บ มันก็จะมีสาม สามหน้าอันนี้นะครับ เป็นส่วนคาเมล่าคือถ่ายปุ๊บแล้วก็แต่งเลยนะครับ ส่วนที่สองก็คือเป็น photo ก็คือที่เราเอ่อ อาจจะเคยถ่ายแล้วก็เก็บไว้นะครับ หรือว่าอาจจะโอนไฟล์จากกล้องใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มาเก็บไว้ในเครื่องนะครับ ส่วนที่สามเนี่ยเป็นส่วนเป็นการจัดเรียงภาพนะครับเป็นการจัดเรียงว่าอาอาจจะต้องการมีกรอบตรงนั้นตรงนี้อะไรอะไรอย่างนี้ก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับ ทีนี้เราจะมาพูดคร่าวๆในส่วนของ photo นะครับ ก็จิ้มกลางเลยครับ จะทดลองด้วยภาพนี้แล้วกันนะครับ คือผมเนี่ย ใช้ภาพจากกล้องเอ่อ mirrorless นะครับ Olympus โอ เอ็ม ดี อี เอ็ม วัน นะครับ ดึงภาพจากกล้องมาเก็บไว้ในเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็จะลองมาแต่งกันดูนะครับ พอเราดึงภาพมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมี สี่ห้า ส่วนนะครับ ข้างล่างนะครับ หนึ่ง สอง สี่ห้า ส่วนข้างล่างนี้นะครับ เราก็ลองดูไปทีละพร้อมๆกันนะครับ ทีละอันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ส่วน Tool ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเครื่องมือมากมายนะครับ อย่างเช่นเนี่ยเราก็สามารถ crop ได้ อ่า crop ก็คือตัดภาพนะครับเนี่ยอย่างลองกันดู crop เราก็สามารถเลือกอัตราส่วนได้ด้วย อ่า อันนี้เข้าท่าครับ เราต้องการ อ่า แบบอิสระเลย อยากจะ crop ยังไงก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เรา สุดแท้แต่เราจะลองดูนะครับ เลือกอัตราส่วนก็ได้นะครับอันนี้คือส่วน crop ส่วน rotate เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการเอียงภาพนะครับ นะครับ บางคนชอบแบบว่าอินดี้อินดี้หน่อยให้ภาพมันเอียงๆนะครับ ก็ลองเล่นดูได้ แต่ว่าโดยปกติเนี่ย เวลาเขาถ่ายภาพมาเขาก็จะพยายามถ่ายให้ตรงที่สุดไว้ก่อนนะครับ แล้วแล้วก็ ถ่ายให้ตรงก่อนแล้วค่อยมาปรับเอียงจะง่ายกว่าถ่ายเอียงแล้วมาปรับให้ตรงครับ อ่า แล้วก็ในนี้ก็มีส่วน rotate ด้วยคือหมุนภาพเลยก็ได้นะครับ อ่า หมุนภาพได้เช่นกันนะครับ อ่า นี่ส่วนของ rotate นะครับ Double Exposure เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นลักษณะของเอาอีกภาพหนึ่งมาซ้อนกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองดึงภาพนี้ขึ้นมานะครับ ปรับขนาดที่เท่ากัน ปรับได้ไหม เหมือนว่าอัตราส่วนภาพไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ซ้อน เอ่อ เหมือนถ้าใน Photoshop ก็อาจจะเป็นการปรับ opacity นะครับ ความชัด ความ เอ่อ ความชัดหรือว่าให้มัน ให้ภาพมันใสๆดูได้นะครับ ก็ต้องลองเล่นกันดูนะครับ adjustment เนี่ยอาจจะเป็นส่วนที่ปรับละเอียดเลยนะครับ ก็คืออย่างเช่นเนี่ย exposure อาจจะแบบ เอ๊ะ ถ่ายมาสว่างไปอะไรเงี้ย กดให้มันมืดลงได้ หรือถ้าว่าถ่ายมามืดปรับให้มันสว่างก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ลองลองดูตามความเหมาะสมนะครับ แล้วก็มีส่วนของ temperature temperature เนี่ย เดี๋ยวผมขอไปปรับอันนี้ให้เหมือนเดิมก่อนนะครับ temperature นี้น่าจะเป็นลักษณะของอุณหภูมิสีนะครับ เห็นไหมครับ พอดึงลงมันก็จะเป็นซีดๆอย่างที่ ชาวฮิปสเตอร์เขาชอบทำกันนะครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่าดูนานปวดตามากนะครับ เวลาเราถ่ายภาพเนี่ยเราก็อยากได้ภาพที่มันมีคุณภาพดีใช่ไหมครับ ถ่ายให้ชัดให้มันโอเคไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไอ้เรื่องซีดเนี่ยผมว่าก็แล้วแต่ความต้องความชอบของแต่ละคนครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วน contrast สามารถปรับเพิ่มเติมได้นะครับ brightness ปรับความสว่างทั้งภาพเลยนะครับ vibrance ปรับสีให้เข้มเฉพาะเป็นบางหมวดสีนะครับ ไฮไลท์เนี่ยเพิ่มส่วนมืด กดส่วนมืดกดส่วนสว่างนะครับอลองเล่นดูนะครับ มี highlight shadow ครบเลย saturation เนี่ยน่าจะเป็นความเข้มของสีในในในทุกสีเลยนะครับเนี่ยครับถ้าปรับขึ้นก็จะแปลนเลยนะครับเห็นไหมครับ lightness นี่ก็เป็นแสงนะครับลองเล่นกันดูมันมีหลายอย่างนะครับ ให้ลองเล่นดูนะครับ อันนี้คือแค่ในส่วน adjustment นะครับโอ้โหก็มีให้เล่นเพียบเลยนะครับ แล้วก็มี auto fix อันเนี้ยเหมาะสำหรับคนขี้เกียจนะครับ <laughs> ก็คือขี้เกียจแต่งภาพอะเปิดขึ้นมากด auto fix ปึ้ม มันแต่งให้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็แต่งตามแบบอัลกอริทึมที่มันคิดว่าเหมาะสมนะครับอ่าแล้วก็มี auto contrast นะครับ ก็คล้ายๆตัวเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะประมวลผลค่อนข้างนานหน่อยนะครับ จะใช้เวลาในการประมวลผลค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ auto contrast นะครับ มันจะใช้เวลาในการประมวลผลค่อนข้างนานมากนะครับ แต่ก็เราก็จะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ อ่า เบลอนี้ก็คือปรับให้เบลอให้ภาพเบลอนะครับ ก็เล่นดูได้นะครับ ลองเล่นดูได้นะครับ อ่า smooth sharpen ไอ้ไอ้เจ้า smooth นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นอะไรนะครับ แต่ว่าไอ้ตัว sharpen เนี่ยก็ปรับเพิ่มความคมชัดนะครับ อ่า การให้คมมากคมน้อยก็เลื่อนเอาได้เลยนะครับ Splash ไอ้ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของเหมือน partial color ครับอย่างเช่นเราจิ้มสี ดึงให้สีมันออกมาแค่เฉพาะบางส่วนนะฮะ เห็นไหมครับ ก็สามารถทำได้นะครับในในแอปนี้เหมือนกันนะครับ อ่า Heal Heal เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการ อ่าลบสิวได้นะครับ อย่างเช่น อ่า ผมจะลองลบรูจมูกของน้องคนนี้ดูนะครับ นะครับ หายไปแล้วครับ เห็นไหมครับ Heal เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเหมือนลบลบสิวอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ Red Eye นี้ใช้สำหรับกรณีเวลาเราถ่ายภาพแล้วก็ เปิดแฟลชนะครับ เปิดแฟลชเนี่ยบางทีมันจะมีติดตาแดงมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ Red Eye ก็จะแก้ปัญหานี้ได้นะครับ ส่วนที่สองนะครับ เป็นส่วนของของ brush นะครับ ก็จะมีหลายส่วน เป็นส่วนที่อันแรกเนี่ยคือระบายให้ขาวนะฮะ เห็นไหมครับ ก็ มีย่อย อันนี้ระบายให้ดำ นะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นลักษณะของการโมเสกนะครับ คือทำให้เบลอได้นะครับ ส่วนอันนี้ อันนี้เป็นเหมือนอิสระครับ อยากทำอะไรก็ได้ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมใช้ตรงนี้ไว้ในการวงตำหนินะครับ อย่างเช่นสมมุติผมต้องการวงว่า ให้ดูที่ตาน้องคนนี้ อ่า จะอะไรอย่างนี้นะครับ ใช้ในการวงตำหนิได้นะครับ และในขณะเดียวกันเนี่ย ส่วนตรงกลางเนี่ย ตรงนี้มันก็จะมีแยกไปอีก หลายอันนะครับ มีแยกไปอีกหลายอันนะครับ เป็นส่วนของ Effect Effect เนี่ยก็จะมีโหแยกย่อยเข้าไปเพียบนะครับ อันนี้ต้องไปลองเล่นกันเองแล้วกันนะครับ ผมจะบอกแค่คร่าวๆนะครับ แล้วก็ Overlay นะครับ Overlay นี่เหมือนอารมณ์เหมือนทำภาพพื้นหลังนะครับ แล้วก็สไตล์ นะครับ ก็มีให้ลองเล่นหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ลองเล่นดูนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่เป็นรูปกรอบรูปอันนี้ก็จะก็คือตรงตัวแล้วเป็นกรอบรูปนะครับ เป็นกรอบกรอบรูปในแบบต่างๆ หรือแม้จะใส่กระทั่งสติกเกอร์นี่ก็ได้นะครับ สติกเกอร์จะมีให้เลือกแยกย่อยโอ้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นส่วนของการใส่คำพูดลงไป นะครับ อย่างเช่นเราจะพิมพ์คำว่า คิ้ว นะครับ พิมพ์แล้วก็จิ้มไปที่ next นี่นะครับ แล้วก็ค่อยมาเลือกตัวอักษรก็ได้ครับ ว่าเราอยากได้แบบนี้ อ่าคิ้วนะครับอ่าจิ้มปุ๊บตัวอักษรก็จะเปลี่ยนไปตามฟอนต์นะครับไอฟอนต์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันมีให้เลือกอีกเพียบเลยนะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้นะครับ โดยที่จิ้มไปที่ไอตัวเมฆตรงนี้นะครับ ตรง cloud นะครับ แล้วก็โหลดได้ โหลดฟรีนะครับ โหลดฟรีนะครับ ก็ต้องลองเล่นดูนะครับ อันนี้คือแค่คร่าวๆนะครับ แต่ทีนี้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่ผม จั่วหัวไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ว่า ย่อภาพนะครับลง Facebook นะครับอ่ะเดี๋ยวสมมติว่าอ่ะไหนๆก็พูดแล้วแต่งนิดหน่อยแล้วกันผม auto fix ไปเลยขี้เกียจคิดนะครับ อ่ะสมมติ auto fix โอเคแล้ว แล้วกดปุ่ม done นะครับ เรียบร้อยปุ๊บมันจะขึ้นมา พอกดปุ่ม done เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้นหน้าจอนี้มานะครับ เราก็จิ้มที่ Save Image นี้นะครับ อ่าผมเซตไว้เป็น Custom นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการ เป็นไฟล์ภาพแบบไหน เป็น JPEG เป็น พี เอ็น จี อะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถปรับได้ สามารถ custom ขนาดของภาพได้นะครับ โดยปกติเนี่ย Facebook เนี่ยมันจะย่อภาพให้เราค่อนข้างเละเลยนะครับ แต่อันเนี้ยเราก็สามารถ custom ได้นะครับ เอาแบบอัตราส่วนตามที่เราต้องการเลยได้นะครับ หรือถ้า เราไม่อยากวุ่นวายขี้เกียจตั้งอัตราส่วนอะไรเงี้ยครับ เราก็สามารถไปเซตตรงนี้ตอนตั้งแต่ตอนแรกได้นะครับ ในส่วนของ save size เนี่ยครับ default save size นะครับ เราตั้งให้เป็น medium ไปก่อนเลยนะครับ แล้วพอเวลาเราแต่งภาพอย่างเมื่อกี้เราจะเอาภาพน้องคนเมื่อกี้มาใหม่นะครับ สมมติว่าเราแต่งภาพน้องคนนี้ เราขี้เกียจละ ขี้เกียจมานั่งแต่งอะไรอ่ะ auto fix ปึ๊บ โอเคปึ๊บ และโอเคแล้วพอใจแล้วกด save ปึ้ง นะครับ มันก็จะมันก็จะเซฟให้เลยนะครับ ถ้าเวลาเราตั้งค่าแบบนี้เราจะไม่สามารถตั้งละเอียดได้นะครับ ไอตอนแรกที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้เป็นลักษณะของการ เซฟภาพแบบละเอียดนะ ก็คือเราสามารถตั้ง ความกว้างความยาวในส่วนของพิกเซลของภาพได้นะครับ อันนี้ต้องลองไปเล่นกันดูนะครับ ถ้าถ้าขี้เกียจก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ เซตให้มันเป็น medium แล้วก็เซฟเลยจบเลยจากกันเลยนะครับ แต่ถ้า อยากละเอียดก็ทำแบบเมื่อกี้นะครับ อันนี้เราเซฟเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูภาพ หลังจากเซฟกันนะครับ มาดูภาพกันนะครับอ่าพอเซฟปุ๊บ ภาพที่เราเซฟนะครับ จะมาอยู่ในอัลบั้มชื่อเดียวกับตัวแอปนะครับ ก็อยู่ในส่วนของจิ้มเข้ามาดูนะครับอ่าภาพเมื่อกี้ที่เรา ทำการเลือกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราลอง จิ้มขวาแล้วเลือก detail ดูนะครับ อ่าสังเกตว่าขนาดภาพมันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ กับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็คือ ภาพถูกย่อลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ เราก็ทำการ แชร์ลง Facebook ได้เลยนะครับ โดยที่การที่เราทำแบบนี้จะทำให้ภาพสูญเสียคุณภาพ ลงไปน้อยมากนะครับ ก็คือเราไม่ต้องรอ Facebook ย่อนะครับ เราย่อเองนะครับ ย่อมาในระดับหนึ่งนะครับ แต่มีข้อแนะนำนิดนึงนะครับ ว่าเวลาเราย่อภาพเนี่ยแบบนี้ เราควรจะเพิ่ม sharp เข้าไปนิดหน่อยนะครับ ก็คือพอเวลาภาพมันถูกย่อเนี่ยความคมชัดความ รายละเอียดอะไรบางอย่างมันอาจจะลดลงไปนะครับ ก็เพิ่ม sharp ให้มันนิดนึงก่อนจะทำการเซฟนะครับ ก็จะดีกว่านะครับ ยังไงก็ลองเอาแอปนี้นะครับ แล้วก็วิธีนี้ไปประยุกต์กับการใช้งานดูนะครับ อย่างน้อยก็อาจจะทำให้คุณลงภาพใน Facebook แล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นได้นะครับ ไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ